สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาชิมมะแงวป่า มะแงวป่า ใส่ น้ำปลาหวานครับ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูเลย หอมครับ รสชาติมันเข้ากันดีครับ คนกับ ปกติมันกลืนได้นะครับ แต่ผมไม่อยากกลืน เต็มๆ คำครับ ออกมารสชาติดีครับ เปรี้ยว เปรี้ยวบวก ซอยหอมใส่สักนิดนึง ใช้ได้ครับ คราวนี้เราจะมาลอง ส้มเขียวหวาน สดๆ ใหม่ๆ จากต้นครับ ส้มเขียวหวาน ลองจิ้ม น้ำปลาหวานดู เข้ากันครับ ส้มเขียวหวานกับ ใส่กุ้ง กุ้งฝอยตัวเล็กๆ <coughs> คราวนี้เราจะมาลองดูลิ้นจี่ เนี่ยครับ ลิ้นจี่ลองกินกับน้ำปลาหวานดู ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า ลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวย คลุกเคล้าเลย อืม มันก็เข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวลองชมพู่ ชมพู่ว่าเข้ากับน้ำปลาหวานหรือเปล่า มันก็เข้ากันดี แต่เพื่อพูดถึงถ้าจะให้อร่อยจริงๆ ได้รสชาติ ต้องนี่เลยครับ ผมว่ามะแงวป่า รสชาติสุดได้ใจ เนี่ย เข้ากันดี เข้ายิ่งกว่าพวกนี้อีก ส่วนทุเรียนนี้ ผมว่าคงไม่เข้ากับน้ำปลาหวานแล้วครับ ทุเรียนนี่มันก็คือ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับเนี่ย เพิ่งตัดมาเมื่อวานเนี่ย จากต้น เนี่ย ลอกก้านยาวๆเลย เดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนดู เนี่ย แต่เนี่ยเด็ดสุดละ ได้ใจครับ ได้ใจ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการชิมของผมวันนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆที่จะให้เพื่อนๆดู กระตุ้นต่อมน้ำลายของป่าๆครับ มีผลไม้ แต่ตอนอื่น เราแก้ท้องเสียด้วยเค้กกล้วยหอมก่อน ใช้ได้